สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับช่องNAAMING55กับ การทำงานของระบบการกินอาหารของมนุษย์นะครับเนี่ยนะครับ นี่คือตัวมนุษย์ที่ผมสร้างขึ้นนะครับเนี่ย <laughs> ฟัน <laughs> ฟัน อย่างแรกเราต้องเอาคนมาก่อนนิดนึงนะ เอาคนมาก่อน <coughs> เอามาทำไงต่อครับเออคนนิ่งๆเดี๋ยวก็ตายอ่ะเขาอยากกินเลยครับเขากินทางจมูกครับแต่มันติดจมูกเขาเราต้องหาอะไรแคะออกอ่ะ อะไรกัน ไปออกมาไอ้พวกเศษอะไรก็ไม่รู้เข้าจมูกไป เรายังเหลืออาหารนะครับ อาหารยังไม่ตายเขาอยู่ท้ายรถบรรทุกทุยไม่ใช่ แล้วต่อมาเราก็ฟีดอาหารให้อยู่นิ่งๆอ่ะ อิงเตรียมตัวตายได้เลยบักปอบ แล้วต่อมานะครับแล้วก็ดึงไอ้นี่ลงนะ ชึบ แล้วก็ฟีดมันไว้อย่างนี้แหละ ฟีด อาหาร ได้เวลาเข้าปากคนนี้เขากำลังกามค้างแล้วหลังจากเห็นอาหารที่ น่ากินจังเลยเฮ้อ ตาเขาเหมือนจะหมุนได้แต่มันเมื่อก่อนมันหมุนไม่ได้เว้ยเมื่อก่อนหมุนได้ทุยผิด เมื่อก่อนมันหมุนได้นะครับตัวนี้มันหมุนไม่ได้แล้ว เข้าไปเป็นอาหารมันดิ ยืนโง่ไหม แต่มึงนะเกิด การทำงานผิดพลาดบางอย่าง ทำให้อาหารแบบ มันไม่เข้าปากชายคนนี้สักทีชายคนนี้เขาแบบรอกินมา840,000 ปี โอ้ ปากมึงก็งับไม่เร็วเหลือเกินเนี่ย หยิบสองมือก็ไม่ได้ด้วยโอ้ยบักปอบ จุบ เอาใหม่เอาใหม่จุบ แล้วก็ จุบ เป็นปัญหากับปากเขามากเลยครับเนี่ย เอา หัวเอาเละละเละละ เละละเละอาหารเขาบอกเมื่อไหร่ กูจะได้กินสักทีเขารอมา840,000 ปีแล้ว เอายัดทางนี้ กิน มึงบอกหิวไม่ใช่เหรอ เคี้ยวเขาก็จะใช้ระบบ ใช้ฟันเคี้ยวนะครับเป็นตัวย่อยอาหารนะ ฟันใช้บดอาหารให้ละเอียดนะครับ แล้วมันก็จะมีน้ำลายด้วยอันหนึ่งนะน้ำลาย น้ำลาย น้ำลาย น้ำลายเอาไว้ ทำให้อาหารนุ่มลื่นขึ้นนะครับ ก็โฆษณา โอเคต่อดังนั้นนะครับ เขาก็จะกลืนนะครับเขาก็จะกลืนอาหารไป เขากลืนยังไงวะลืมวิธีกลืนมนุษย์ มนุษย์มันกลืนไงวะ มันก็จะกลืนเข้าไป มันก็จะกลืนเข้าไปทางนี้อันหนึ่งนะอาหารติดฟันครับ กลืนไม่ได้ เขาเป็นโรคฟัน นี่เขากลืนอาหารแล้ว มันก็ร่วงไป นี่นะครับคือขี้คนนะครับ นี่ครับขี้มันมีสดใหม่เลยนะครับผมจะเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเข้าไปให้มันไอ้นี่ ทุกคนรอชมได้ เอ๊ะ มา ได้เวลาทำงาน ได้เวลากลืน ไอ้ข้อ จะภาษามนุษย์ไหมครับกลืนอ่ะกลืนมันแปลว่าอะไรอ่ะ กลืนมันก็แปลว่าการนำอาหารยัดเข้าไปในปากแล้วก็ ไม่ใช่ ตั้งค่ามั่วชิบหายเลย อันนี้คืออะไรอ่ะข้างล่างไม่ควรยุ่งอันข้างล่างคือ เออ ติดป่วย ตอนนี้เขาเกิด ปัญหา การทางด้านการขัดข้อง ร่างกายเขาเป็นโรค ไฟติดไฟ เอ้ยเขากินยาเหรอกินยาไงดีวะ นี่ วิธีออกแบบยาไงให้คนกินตาย <laughs> สมองไหล เฮีย นี่ ยาใช้กินทางจมูกมา นี่นะครับเนี่ยเราต้องใช้ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะ ยัดเข้าไป แล้วเขาก็จะกลืนทางจมูกนะครับ เขากลืนตรงนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โห กินโอ้โลกตอนนี้ โลกเขาหายนะครับ ตาย ตาย เฮีย เป็นขนาดนี้แล้วครับคุณได้เสียชีวิตหรือยังครับ เขาตายแล้วครับ การหน้าบาย คลิปหน้าสงครามนโปเลียนวอเตอร์ลูไม่ใช่วอเตอร์ลูคนละ map สงครามนโปเลียนโรบอกนะครับพี่น้องประชาชนชาว อุซเบกิ คลิปสั้นวันว่างๆเกินมา30วิไม่เป็นไรหรอก